โอ้โห คุณผู้ชม ข้าวแถวนี้ทำไมเขางามแท้ เราว่าของเรางามแล้วนะ อ๋อ แต่ก็ไม่แน่นะฮะ อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เราอาจจะงามเหมือนนี้นะ เหมือนเขานี้ก็ได้นะนะครับ สวัสดีครับ
ทำไมไม่ลงมา
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ
เอานี่เอานี่
โอ้
ไข่เจียว
ไม่ได้มานานมากเลยนะฮะ
วันนั้นน้องหมิวก็มาช่วยย่าก็กลัว
อ่าฤดูของมะม่วงหมดไปแล้วนะ
กลัวอะไรนะ
เมื่อก่อนเนี่ยนะลูกเต็มไปหมดนะฮะตอนนี้ก็
ตุ๋นไข่เจียวไข่ต้ม
เหลือแต่ต้นเปล่าๆนะฮะ
ยังไง
ฮะ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ถึงกับตะลึง
โอ้โห
โอ้ทำไมน้ำเยอะจังอะ
เราไม่ได้มา
มองไม่เห็นท่าน้ำแล้ว
อ้าวค่าน้ำ
ลงมาทางนี้
ปุ๊ลงตรงนี้ไม่ได้
ดูพี่พี่ก็พูดเว้าไป
บันไดมันจะหักนะปุ๊
นี่เขาเรียกปลาอะไรเดี๋ยวดูดูหมูด้วย
เอามามาไปเทศมาโน่นเร็ว
ปลาอะไรบ้างนี่
ปลาทับทิมปลา
ไอ้แดงๆนะปลาปลาทับทิมเนาะ
ใช่
ที่เมนูปลาเผาอ่ะ
ปลาทับทิมกับปลานิล
ที่เขานิยมน่ะ
โอ้ย
โอ
มามาเร็วมาช้าหมดนะ
้ โอ้
ยังตัวไม่โตเลยกินไม่เท่าไหร่หรอก
เรานี่ได้ครบจบเลยเนาะ
โอ้
ทั้งเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
บรรยากาศดีมากคุณผู้ชม
เป็ดขี้ปลากิน
โอ้โห
เออ ตกลงมันคืออาหารอะไรกันแน่
อาหารเป็ดหรืออาหารปลา
อาหารปลา
<laughs>
อาหารเป็ดหรืออาหาร
ทุกชนิดมากินหมดเลยเอ้า
โอ้ เดี๋ยวเป็ดจะกินปลาแล้ว
เอาเลยจับปลาด้วยมือเปล่า
โอ้มันจะเหลืออะไรเนี่ย เดี๋ยวนะขอสักตัว
หนึ่งสองสามโอ้โห
<laughs>
เอาสิไม่ได้ปลาก็ได้คนนั่นแหละโอ้โห
เออ
จับปลามือเปล่าเอาสิโอ้ ถ้าจับได้นี่เฮเลยจะบอกให้ หนึ่งสองสาม โดนปลา
เออไม่ได้แล้วไม่เอาแล้ว
ไม่ได้เหรอโอ้ขนาดปลาเยอะยังจับยากเลยนะเนี่ย
เอาลงแล้ววะย่าลงแล้ววะ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
พอแล้วนะ
พอแล้วไปไปย่าลงแล้วเหรอ
ย่าลง
ยังไม่รู้เลยตามมาเนี่ย
ลำลำ
อ๋อเอารำมาส่งบ้านป้ายุพินลุงเต่าเนาะ จากที่เราไปโรงสีนะไปซื้อแกลบมานั่นเองนะฮะ
เปียก
โอ้หนักเหมือนกันนี่
ตามสะดวก
เอาเอาหามหาม
นะ
ตอนแรกว่าจะยกคนเดียวมันหนัก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์ขึ้นยกคนเดียวได้จ้ะ
แค่เบา ย่าแก่ ลากเอาไม่ได้
เดี๋ยวแล้วหมูอยู่ไหนอ่ะ
เอามาส่งถึงที่เลย
แล้วตัวตึงหายไปไหนหมดย่าตัวตึงน่ะ
ไปดูไป
เออไอตัวตึงขี้ดื้อทั้งหลายอ่ะ
ไปไปไปดูไปดู
ดูกัน
เยอะแยะ
เออ
ไข่เจียว
ไข่เจียวเหรอ โอ้
นู่น เชียวเช้าอยู่นู่นเลย
ไหนอ่ะ
โอ้โตขนาดนี้แล้วเหรอ
อ๋อ <laughs>
เจียวเช้า
ตายตัวเท่านี้
เออ
มันมันจะลงน้ำตรงนี้แหละ
อ๋อมันชอบเล่นน้ำตรงนี้ อ๋อ นี่นะฮะ
สไลเดอร์นี่
รางน้ำสไลเดอร์ของเขานี่เองอยู่ตรงนี้
โอ้สไลเดอร์ อ๋อมันหลายตัวขนาดนี้เลยเหรอเมื่อก่อนมีตัวเดียวเองอะ
บอสคุณผู้ชม
เมื่อก่อนมันจะเท่านี้
เออ
เมื่อก่อนตัวไหนล่ะที่เคยมาถ่ายตัวดำเหรอ
ก็ตัวดำนี่แหละ
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้
บอสมันกี่โลแล้วเนี่ย
มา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  ไข่เจียวตัวดำเหรอ
ไข่เจียวตัวนี้ตัวดำ
มาไข่เจียวมา
นี่นี่ป้าป้าตั้งชื่อให้ตั้งชื่อให้
ป้าแตนเป็นคนตั้งชื่อให้
ไข่เจียว
มันไม่ทำอะไรมันให้เล่นมันเล่น
ป๊า ด มันกินทั้งวันเลยแน่น
กินทั้งวัน
เอออะไรอะ ป๊าดทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
กำลังหันเลยนะ
กำลังพอเหมาะกับการหันเหรอ
ตัวเล่นน้ำเล่นน้ำหมูหันนะ
บอกกำลัง
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หมูหันไข่เจียว
ไข่เจียว
อืม
เอออันนี้ล่ะ
อันนี้ไข่ต้ม
อันนี้ไข่ต้มนะไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
อืม
ไข่น้องคนตังเลย
จ้าอันนั้นค่ะป้าแตนตั้ง สองตัวนี้เจ้าของเพิ่นตั้ง
ไปไปเล่นน้ำกันไป
อืม
เจ้าของป้ายุพินตั้งเขาก็เลยตามเจ้าของเพิ่นตั้ง
นี่เดี๋ยวนอนเนาะอุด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 นอน
มันคงจะกินทั้งวันเนาะ
ไข่เจียวนี่คือเป็น
อุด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 นอนแล้วนอนแล้ว
ดูท้องมันดิคุณผู้ชม
ตั้งชื่อให้
นอนแล้วเห็นไหม นี่
ดูมัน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 แสนรู้นะเสือ
เห็นไหมอุดอุดอุด เห็นไหม
เป็ดก็เยอะ
นอน
แสนรู้
เออ
ฮะ
อ่ะอุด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 เอานอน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 
แสนรู้ เป็นหมูที่แสนรู้
อืม
นอนนอนนอน
อ่ะสองตัวนี้ไม่ให้จับแล้วนี่
เฮ้ยไม่นอน
ไม่ให้จับนะแต่ไข่เออ
เหรอ แต่ไข่เจียวให้จับ
สองตัว ตัวนี้ดูดูดูดิมันจะไม่ให้จับแล้วนี่มันจะไม่
โอ้โหนะดูมือโอ้มีแต่ขี้หมูทีนี้
ไข่เจียว
ให้จับ แต่ว่าไข่เจียวเนี่ยจับได้
อร่อยไหมลูกกินทั้งวันเลยเหรอ
นอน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 
นี่ห้องน้ำหมูด้วย
กินทั้งวันเลยนะเราเนี่ยโอ้โอ้รู้เรื่องด้วยอุ้ย
นอนนอนกินทั้งวันนอนลงนอน นอนนอนนอนนี่มันแสนรู้
อ๋อแสนรู้มากเลย
แสนรู้เหมือน เหมือนมันรู้เลยเนี่ยให้นอนมันก็นอน
เออ แปลกมากคุณผู้ชม หมูแสนรู้
แสนรู้ อ่ะนอนลงลูกนอนลง
พอแล้วมั้งอิ่มได้แล้ว ลูกเดินจะไม่ไหวแล้วนะ โอ้ย
พอแล้วนะ
ปุ๊ดูตัวเล็กไปทันทีเลยย่า
แบ่งเพื่อนๆกินหน่อย ฮะ
หนูต้องขอบคุณไข่เจียวนะ ที่ทำให้เราตัวเล็ก ขอบคุณเธอมาก
เอาเอากินต่อ
กินต่อ กินต่อ
ไข่เจียว เห็นแม่หรือยังลูก หนูเห็นแม่ไหม ใส่เสื้อแดงกางเกงดำอะลูก
ๆเหมือนกันทุกคนเนี่ย โอ้โห
ไม่มีใครไม่มีใครพร้อมมีแต่เปรี้ยวคนเดียว
ไม่รู้อาหารของอะไรกันแน่นะ
ไปห่านห่านห่าน ดูดูสิเสือห่านเนี่ยมันจะเสร็จมันจะเลี้ยงน้องมันสองตัวสามตัวนะ
มากินกันทั้งหมดเลย
อุ้ยมันเป็ดตัวน้อยคือคักแท้ไปเปรี้ยวลงเลยน้ำ
มันจะไม่ให้ใครเข้าใกล้เลย
ไหนย่า
นั่นไง
นั่นเหรอ
ลูกมัน
อ๋อลูกมันเหรอน่ะ
ลูกนะลูก
แสดงว่าทั้งแม่ทั้งน้าทั้งหลานทั้งพ่อเขาก็เลี้ยงกัน
เลี้ยงด้วยกันเลย
ช่วยกันเลี้ยงเหรอ
ช่วยกันเลี้ยงแล้วก็ช่วยกันป้องช่วยกันไม่ให้ทำไม่ให้อะไรเข้าใกล้
ไม่ให้เดินไม่ให้ใครเข้าใกล้เขาเหรออ๋อเขาไปกันเป็นกลุ่มอย่างนี้เลย
ใช่เขาจะดูแลกันอย่างดีเป็นกลุ่มเลย
โอ้ดีจังเลยคุณผู้ชม
เขาจะไม่ให้ใครเข้าใกล้ ที่ผ่านที่ที่ตรงนี้ก็จะเป็นไอ้ตัวตึงก็จะเป็นตัวนี้ ถ้าเรามาเนี่ยจะได้ยินเสียงมันเลยปั๊บปั๊บปั๊บ
ไอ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  อะไรไอตัวใหญ่ไปไหนแล้วไอตัวใหญ่น่ะตัวตึงตัวใหญ่หายไปแล้ว
หายแล้ว แล้วหายไปแล้ว
ตอนนี้ตัวตึงเป็นตัวสีขาวป่ะ
ตัวตึงเป็นสีขาวมันจะร้องขับนายเลยแหละปัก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 
อ๋อ ปัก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 
ใช่
เมื่อเราจะคุยกับมันรู้เรื่องนะดูด้วยมันรู้ด้วยนะว่าเราคุยนินทามันน่ะเนี่ยมันเดินมาน่ะ
เรามาแล้วมันวิ่งออกไปต้อนรับเลยแหละ
อืม ไข่เจียวมันตัวเมียใช่ไหมย่าแล้วเขาผสมพันธุ์ให้มันไหมฮะ
อืม ไม่
ยังเหรอ
เจ้าของเขาบอกเจ้าเจ้าของเขาบอกว่าให้มันอยู่แบบนี้แหละ
โอ้
ลุงเต่าตกใจแล้วนี่ใคร
ดูน้ำในสระนี้สิเมื่อก่อนมัน มันมองเห็นดินนะแต่ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรแล้ว
ถ้าเกิดมันใส่ก็จะลง
อืม โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะคุณผู้ชมนะฮะ
ถ้าเกิดมันใส่จะค่อยชิลงให้อยุด
<laughs> ถ้าน้ำใสจะลงวาซาน <laughs> บรรยากาศสุดยอดเลยนะฮะบ้านสวนลุงเต่าป้ายุพินนะฮะ เอฟ ซี ลุงป้านะครับ ที่นะฮะ ปลูกไว้อยู่ใกล้ๆร้านหลวงปู่นี่เองนะฮะ อ่ะคลิปนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ